เอาละครับนะก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะนะฮะ MR.peopleM นะฮะกับ คอนเทนต์ใหม่นะฮะต่อจากนี้ไป แนวทางของช่องของเราจะเป็นเกี่ยวกับ VR ซะส่วนใหญ่นะฮะน่าจะเกือบทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งก็ลองจะมาทำดูนะฮะซึ่งว่าน่าจะน่าจะดีนะผมคิดว่านะ เออซึ่งว่าตอนนี้สามารถอัดพวกเอ่อเกม VR หลายๆเกมได้แล้วก็เลยรู้สึกว่าลองมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ VR ดูนะซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมอ่า Township Tale นะครับนะเกม Township Tale เกมนี้เป็นเกมที่ถามว่าใหม่ไหมมันก็มีมานานได้แล้วประมาณหนึ่งเอ่อปีสองปีนะฮะปีสองปีที่แล้วเปิดให้ เล่นกันไปแล้วนะฮะทางฝั่งของ พี ซี อ่ะ พี ซี พวก พี ซี VR ทั้งหลายนะส่วนตัวนี้ก็คือเพิ่งเอ่อเปิดมาให้ จำหน่ายใน Oculus นะ Oculus ก็ได้จำหน่ายมาให้เปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะโอเค <coughs> ซึ่ง ทุกคนก็สามารถเล่นได้นะเป็นเกมฟรีนะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าเป็นเกมฟรีที่ทุกคนสามารถเล่นได้นะครับเพียงแค่โหลดมานะโหลดมาแล้วก็เข้าเซิร์ฟเล่นได้เลยนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นนะเบื้องต้นวิธีการเล่นนะครับ <coughs> โอเค ซึ่งพอเราเข้ามาอยู่ในการเข้าเกมครั้งแรกเราก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยฮะนะเราจะมาอยู่สถานที่เขาเรียกว่า Camp Tutorial นะครับ Camp Tutorial ก็จะมีให้พวก ให้เราเรียนรู้นะฮะนี่ก็จะเป็น mission นะ mission ที่เราต้องเรียนรู้ให้จบนะครับเราต้องเรียนรู้ mission พวกนี้ให้หมดถึงจะสามารถ กลับไปที่เมนูแล้วก็สามารถเล่นเซิร์ฟอื่นๆได้นะครับนะซึ่งขอย้ำอีกทีนะครับคือเราเล่นฟรีก็จริงนะครับแต่ เราต้องเสีย ค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือน เป็นรายปีสำหรับสำหรับเล่นเซิร์ฟส่วนตัวนะไอ้นี่ขอย้ำสำหรับเล่นเซิร์ฟส่วนตัวที่เซิร์ฟส่วนตัวสมมุติว่าเราอยากสร้างเซิร์ฟเองสร้างของเองเอ้ยสร้างเซิร์ฟเองแบบว่าเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะเพราะว่าเกมนี้เนี่ย เซิร์ฟถ้าเกิดเราสร้างขึ้นมาเป็นเซิร์ฟเอ่อเป็นเซิร์ฟของตัวเองเนี่ยก็จะต้องเริ่มเริ่มใหม่หมายถึงเริ่มสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆด้วยตัวเองนะครับประมาณนั้นนะเท่าที่ผมลองดูมาแต่ถ้าเกิดเล่นเซิร์ฟคนอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเซิร์ฟคนอื่นก็เอ่อเล่นได้เหมือนเหมือนกันนะก็จะเป็นเซิร์ฟต่างชาติเซิร์ฟเอ่อเซิร์ฟใกล้ๆเคียงบ้านเราอย่างเซิร์ฟรัสเซียอะไรพวกนี้นะแต่ยังไม่มีเซิร์ฟไทยนะเขาคนไทยน้อยมากที่จะรู้จักเกมนี้นะเอ่อผมบอกได้ตามตรงเลยว่าอาจจะมีเพื่อนผมประมาณ สองสาม คนนะที่เล่นด้วยกันนะโอเค เอาละมาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าอ่าอย่างแรกนะครับอย่างแรกให้เราเคลื่อนที่ไปตรงนี้เลยนะ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะครับลานกว้างให้เรามาหาของหาอะไรพวกนี้เข้ามาคนเราก็จะงงว่ามันมันเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเป็นอย่างแรกใช่ไหมครับใช่ผมก็งงเหมือนกันตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเป็นอย่างแรกก็เลยอ่าหยิบ หาหยิบพวกนี้มาก่อนฮะจะมีพวกสติ๊กกิ่งไม้อ่าพวกกิ่งไม้พวกหินนะอันนี้ก็จะเป็นหิน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นหินกรวดหิน แหลมนะผมคิดว่า นะประมาณนี้ มันก็จะมีให้เราเก็บนะครับ นะเราก็ต้องเก็บประมาณ สี่ห้า อันนี่แหละนะ เก็บไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบเก็บนี่เก็บนู่น ต้นเกมมาเขาก็จะให้เราเก็บไอ้ของพวกนี้ไปก่อนนะครับ
ก็จบปสองแล้วชาตินี้ไม่ไม่ค่อยดีก็ออกได้แต่แล้วก็จบปสอง
อ่า โอ้ <laughs> แว่นหลวมไปหน่อย โอเค พอเราเก็บพวกนี้มาได้แล้วสัก แป๊บหนึ่งนะสักระยะหนึ่ง เราก็ ทำการ craft นะครับ crafting ซึ่งการ craft ระบบนี้เอ่อไม่ยุ่งยากครับไม่ยุ่งยากนะ เราแค่หยิบไม้มานะฮะไม้มาปุ๊บเด็กเด็ก แต่งนี้ง่ายกว่าอึ๊บอืม นะเราหยิบไม้มานะฮะหยิบไม้มาแล้วก็ เล็ง นี่ เล็งไปทางนี้จะเห็นว่ามันมีสีเหลืองตรงปลายตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็เลือกเลยว่าเราจะเอาด้านบนหรือด้านข้างนะฮะด้านบนนี่จะน่าจะเอาไว้ทำเป็น อาวุธ หรืออะไรสักอย่างนะฮะผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> นี่อ่ะตอนนี้เราก็ได้ค้อนแล้วเป็นที่เรียบร้อย นะ อันนี้คือค้อนนะฮะ หน้าตาค้อนแบบเริ่มต้น handmade ธรรมดาธรรมดา โอเคตอนนี้เราได้ค้อนหนึ่งอันแล้ว <coughs> เอาไว้ทางนี้นะ อ่ะ ก็จะเป็นพื้นเอ่อพื้นฐานการ craft ของส่วน craft ขวานก็อันนี้เหมือนกันปุ๊บนี่อันนี้ก็จะได้ขวานแล้วหนึ่งอัน ที่เห็น เก็บไว้ไหนดี ยังไม่มีกระเป๋านะครับตัวนี้ยังไม่มีกระเป๋านะ เออ เอาเป็นว่าโยนไปก่อนแล้วกันปิ้ว อ่ะโอเค เราจะ craft basic สองอันนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เข้าไปข้างในเพื่อไปตรวจสอบ ภารกิจนะฮะภารกิจที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือการ craft กระเป๋านะฮะ craft กระเป๋า craft กระเป๋านี่ก็ต้องใช้เอ่อหลายอย่างนะฮะต้องใช้ ไม้ เชือก ไม้แล้วก็เชือกสองอย่างนี้ฮะส่วนใหญ่สองอย่างนี้โอเค เดี๋ยวผมจะหาอุปกรณ์ให้อีกทีหนึ่งนะตอนนี้เรามา ดูที่ส่วนของตรงนี้ก่อนนะตรงนี้ค่อยว่ากันเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่เอาให้ให้เราเรียนรู้นะครับถึงระบบต่างๆของเกมนะอันนี้ก็จะเป็นระบบที่แนะนำเกี่ยวกับเมนูนะหน้าเมนูถ้าคุณสังเกตนะใน ใน control ก็จะมีปุ่มเล็กๆเป็นปุ่มเมนูส่วนใหญ่นะพอเรากดค้างก็จะมีนี่อ่ะ เป็นคล้ายๆเหมือนกล้องถ่ายรูปนะขอไปขายถ่ายรูปเอาอ่านี้ เอาสามารถเอาไป stream ได้ ประมาณนั้นก็จะเห็นหน้าผม ประมาณนั้นนะอืม แต่นี้เออสามารถเป็นถ่ายรูปเก็บตั้งเวลาได้ อ่าเห็นไหมเห็นหน้าผมแล้วอืมตอนนี้ผมเปิดไมค์ในเกมค้างไว้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนพูดอยู่นะนี่เราก็ปิดไมค์ได้เลยนะตอนนี้ผมก็พูดในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะในที่อย่างเดียว เก็บกก่อนโอเค ตรงนี้ก็จะบอกว่ามีเอ่อหน้า logout สู่เมนู หน้าแสดงตัวละครเรา อยู่ไหนแล้วเนี่ย ตรงนี้แสดงไม่ได้มันพื้นที่มันน้อยเกินไป ปุ๊บ อืมก็ยังไม่ได้ดี เอาเป็นว่ามัน ไม่ได้แหละ <laughs> แล้วก็เอ่อนี่สำหรับเอาไว้ add เพื่อนสมมุติว่าเราเจอคนต่างชาติที่อยากจะเล่นด้วยเอ่อสมมติเฮ้ย you อยากเล่นด้วย add สิ add ฉันสินี่เอาไปอ่ะ add เรียบร้อยนะ นี่ก็จะเป็นหน้า add เพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ ดูลักษณะร่างกายเราว่าเราเป็นยังไงบ้างดูโครงเราว่าเอออยากจะแต่งตรงไหนเพิ่มไหมไอ้นี่คือดูโครงสร้างของตัวเราเองนะฮะเผื่อแบบว่า อยากรู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงบ้างนะ ก็จะมีประมาณนี้นะซึ่งเข้าเกมมาคุณจะต้อง นี่ครับมามากดตรงนี้นะเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าเราโอเคเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะกดตรงนี้ค้างไว้นะครับจนกว่าเอ่อมันจะขึ้นว่า access เรียบร้อยแล้วโอเคมันจะมีหน้าขึ้น access เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ให้มาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการบอกนะครับอันนี้ก็จะเป็น หลอดเลือด นะครับ stamina เอ่อแล้วก็ ค่าอาหาร นะครับ นี่ฮะเอ่อค่าอาหารเลือดเอ่อค่าเลือดแต่จะมีค่า อาหาร stamina ประมาณนั้นนะที่ผมเข้าใจ นะอันนี้ก็เขาก็จะบอกว่ามันทำอะไรได้ผมก็อ่านไม่ออก <laughs> ภาษาอังกฤษผมไม่ได้ดีเลิศเท่าไหร่นะแต่ผมก็จำจำเข้ามานะ เน้นเน้นเน้นดูเน้นดูแล้วจำอ่ะอันนี้ก็คือกดกดจนกว่ามันจะขึ้น access เรียบร้อยแล้วว่าเราเข้าใจแล้วนะโอเคทีนี้แล้วก็มากดตรงนี้ด้วยอ่ะกดตรงนี้ เหมือนกันแล้วก็กดตรงนี้ด้วยให้ครบ นะครับพอเรากดตรงนี้ครบเอ่อครบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปอีกที่หนึ่งเลยนะ เราก็ไป ส่วนของตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการตัดไม้นะครับนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการตัดไม้นะก็จะสอนเราว่าตัดไม้ยังไงตัดไม้ตรงไหนนะโอ้ใช่แล้วเอ่อตรงนี้หญ้าเอาหญ้าไม่ใช่ไอ้นี้ไม่ใช่หญ้าที่เก็บได้นะฮะ เขาก็จะสอนเราตัดไม้ก็จะมีขวานนะฮะ ขวานใหญ่ นะ ให้เราตัด ให้เราตัดไม้ตรงนี่แหละครับนี่ก็จะเป็นต้นแบบนี้ให้เราตัด นะ คลิปนี้ก็จะตัดแบบ ใช่ต้นนี้ปะวะ ผมไม่แน่ใจว่าต้นไหนมันตัดได้ต้นไหนตัดไม่ได้หน้าตาเหมือนกันเหมือนกัน อืม ต้นไหนวะ น่าจะไม่ใช่ต้นนี้ หรือว่าต้นนี้ อ๋อต้นนี้แหละ ก็ต้องออกแรงหน่อยฮะอืม อืมไม่เข้า อืมไม่เข้า โอเคสักครู่นะฮะ มันดังกงเกงกงเกงสาย อันนี้มันตีกัน <laughs> อ่า น่าจะต้องใช้ขวานส่วนตัวแล้วแหละ เออขวานส่วนตัวเร็วกว่าเยอะเลย ขวานนี้ไม่ได้เรื่อง นะตัดตรงนี้ตุ๊บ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  นะครับตัดซ้ายตัดขวาอ่าวันตัดในชีวิตจริงแหละ โอเคพอมันร่วงหล่นเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ เราก็ต้องมานั่งตัดอีกเฉาะหนึ่งนะฮะเกมนี้ละเอียดนะครับ ย้ำนะครับว่าเกมนี้เน้นละเอียดเป็นเกมเอ่อ VR อาร์ พี จี ที่ผมคิดว่า น่าจะดีนะนะน่าจะเป็นระบบที่ดีที่ผมเคยเห็นมาละเอียดและ ดีที่สุดนะมีระบบ มีระบบฟาร์ม ฟาร์มของปลูกผักทำอาหาร craft ของ craft ชุด craft อาวุธตีเหล็กระบบนี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่เอ่อชอบเกมแนว อาร์ พี จี นะเกมผจญภัยแฟนตาซี นะเราตัดอย่างนี้เสร็จเราก็ต้องมานั่งตัดไอ้อย่างนี้ต่อนะเพื่อที่จะได้นี่ไม้นะครับไม้ที่ก็เอาไว้ทำพวกเอ่อ เอ่อพวกอาวุธพวกอะไรพวกด้ามจับอาวุธพวกเอ่อของใส่ตกแต่งอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้ไม้พวกนี้ในการเริ่มต้นนะแล้วก็เอาไว้จุดไฟด้วยนะ อืมใช่เอาไว้จุดไฟ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้คาบกระเป๋าก็คือตรงนี้ต้องทิ้งไว้ก่อนนะนี่ก็คือการเอ่อ การตัดต้นไม้เบื้องต้นนะตัดต้นไม้เบื้องต้น นะครับ แล้วก็พอเราเข้ามาในนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็จะมี โซนที่เขาบอกว่าต้องให้เราหาอาหารด้วยนะครับถ้าเกิดคนยังไม่รู้นะครับว่าอาหารหาตรงไหนนะครับนี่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 มันจะเป็นจุดเบื้องต้นที่ให้เราหาอาหารนะครับนี่ก็จะคือเบอร์รี่นะคือเราเก็บเบอร์รี่แล้วมากินได้เลยนะอันนี้จะเป็นเบอร์รี่แบบเก็บปุ๊บกินได้เลยปั๊บนะเราเก็บไว้ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีกระเป๋า <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันแล้วแต่เราก็ต้องไปเอากระเป๋าก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีกระเป๋านะ ตอนนี้ผมยังไม่มีกระเป๋านะครับนะโอเคสักครู่สักครู่ชิดเออโอเคกลับมาแล้ว เมื่อกี้ VR Unbroken นะฮะ อ่านั่นก็จะเป็นเอ่อคนที่เข้ามาเพิ่งเริ่มเล่นเกมนะครับ tutorial เหมือนกันเขาก็จะ หาของหาของเหมือนกับเราเนี่ยแหละ อืมทักทายคนหน่อย Hi friend.
Hmm? Oh, hey. <laughs>
Hey.
Sorry, I'm really laggy because I'm on Quest uh, with a really bad P C, but... <laughs>
<laughs> Is it uh, is your first time?
uh, uh, yes, but I do know a lot about the game. <laughs>
Oh, it's so it's alright. This game is so cool.
Um... Oop. Wow, yeah, this is really laggy. <laughs>
Yeah.
Oh god, I should really just buy the version on the Quest. <laughs>
<laughs> ผมไม่เข้าใจที่เขาพูดหรอกนะ แต่ก็ขำๆไปก่อน แต่ก็เข้าใจ
I need...
เอ่อ น่าจะเข้าใจมั้ง มั้งนะ คิดว่า ผมก็อยากเข้าใจมากกว่านี้แหละ แต่ sorry I don't know English you know I don't know
Oh god, I'm frozen again.
อ่ะทีนี้เราก็เก็บนะฮะ เก็บหญ้าอ่ะ เพื่อความเพื่อความรวดเร็วนะฮะ กดตัวนี้ค้างไว้นะครับ กด กดหยิบค้างไว้ แล้วเราก็ ไม่ได้นี่หว่า อันนั้นมันสำหรับพวกกิ่งไม้
This is just the tutorial island. I can't imagine how laggy the uh, actual main area is gonna be.
อือ หือ Yeah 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 Oops.
Oh, oh god. Uh... Wait, no, I need grass first. Okay.
อือหือ
Yeah, my game is just <laughs> not like this.
Oh.
Okay. Um. <laughs> Oh god, okay.
See? ปุ๊บ Ta-da!
Oh, yeah, no, no, sorry, I I've been trying to do that. I'm just lagging out so bad, it's basically impossible.
Yeah, I see that. I see that.
Uh, I might just need to restart the game, that might be the problem. It is probably my computer. Oh, god damn it. <laughs>
Hey, check this.
Hmm? Oh, you made a torch? Nice.
Yes, torch. เอาเลย sticky หยิบนี่ตึ๊บ
Oh my god, finally! I did it! <laughs> I did something!
Yeah, let's go.
Uh, I need rock.
Wait, no, I want
โอเค คือตอนนี้ผม <laughs> ยืนเล่นอยู่ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะ ก็จะมีเหนื่อยๆหน่อย เออ เหนื่อย นะ เกมนี้เล่นเหนื่อย อึ๊บ อ่า โอเค ประมาณนี้เลยมั้งนะ โอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะมีเอ่อ
Get a pickaxe.
ภารกิจให้เราทำอีกหนึ่งอย่างนะครับ อ่ะ อ่ะ ปะปะปะอ่ะ ซึ่ง เอ่อพอ
Where's the
พอเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
iron?
เขาจะสอนให้เราแบ่งของนะครับ แบ่งของ ซึ่งการแบ่งของก็คือนี่เรากดคลิกขวางค้างมาฮะ
Um, okay, my game is worse than it was before.
เรามาใกล้ๆก็จะมี
Uh, <laughs>
เอ่อ เขาเรียกว่าปุ่มทัชสกรีนฮะ ปุ่มทัชสกรีนอยู่ตรง controller เรานะฮะ ให้เรากดเนี้ย กดตึ๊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 ดนี่ก็จะเป็นการแบ่งของฮะ ตึ๊ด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 นี่ ผมใช้ เอ่อ เป็น VR
wood.
เอ่อ Ojo นะครับ Acer Ojo นะฮะ มันก็จะเป็นของ Windows Mixed Reality ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ตึ๊ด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  อ่ะ กด สลับของไปมาสำหรับคนที่สงสัยนะฮะ
Okay, uh, I'm gonna join, I, I'm gonna restart the game. Uh, yeah, I might be back in this lobby. <laughs>
เขาคงจะไม่ไหว เออ บอกตรงๆนะครับว่าคนจะเล่นเกมนี้ได้ต้องสเปคคอมค่อนข้างสูงนิดหนึ่งนะฮะ มันก็ ก็เยอะอยู่นะ ผมใช้ตัวเป็น เอ่อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ก็เล่นได้ลื่นสบายนะฮะ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไป ที่มันรองรับ VR ก็จะเล่นได้นะครับ โอเคมา อ่ะ ทีนี้ก็จะ นี่ครับ ก็จะสอนใส่ ปุ๊บ อ่ะ ก็ใส่ตามนี้ไป แล้วเราก็เอาค้อนมาตอกนะฮะ อืม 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 ตอกยากนิดหนึ่งนะ เหมือนต้องแอบออกออกแรงในชีวิตจริงๆอ่ะ อืม อืม ทำไมฝรั่งก็ทำง่ายจังวะ เออ มันต้องแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ เหนื่อยเลย ฮัลโหล อ่ะ เออ แล้วก็ใส่อีก โอเค ทีนี้ก็ใส่อีกนะ มันใช้เยอะ ครับ ใช้ค่อนข้างเยอะนะ ต่อ อืม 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 อ่า ตึ๊บ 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 อ่า เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวซิใช้อะไรต่อ โอเค นี่ก็ใช้ผ้าใส่เข้าไป ปุ๊บ โอเค ใส่อันนี้เข้าไป เดี๋ยวหมุนก่อนนะ หมุน เพราะว่าหมุนไม่ดี โอเค ประมาณนี้ อ่ะ จุ๊บ อ่า ใส่เข้าไปแล้วก็ต่อ ตอกเหมือนชีวิตจริงเลย เหนื่อยได้ เหนื่อยนะไม่ใช่เหนื่อยไม่ใช่ไม่เหนื่อย อืมตรงไหนต่อ อืมแล้วก็หมุนมาต่อข้างหลังต่อ โอ้ ฮะ บอกเลยทำกระเป๋าทีนึงอ่ะ อย่าหวังนะครับอย่าหวังว่าจะได้ทำง่ายๆเกมนี้อยากได้อะไรต้องต้องทำเองหมดนะฮะ สำเร็จรูปมันมีแต่ต้องคนอื่นก็ทำให้อ่ะ ผมว่า มันเป็นเกมที่ดีนะ เออ เป็นเกม VR ที่ VR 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 ที่เหนื่อยนี่แหละ อืม เฮ้ยเอ้ย อ่ะแล้วก็ตอกอืมอืมอืมตอกตอก อ่าเรียบร้อย ได้กระเป๋าแล้วเป็นที่เรียบร้อย finally ผมมาใส่กระเป๋าสิ อ่ะเป๋าบักเป๋าบักอ่าเราได้กระเป๋าผ้าโง่ๆแล้วกัน โอเคเอาไว้ใส่หลังฮะ กระเป๋าก็จะมีหน้าที่คอยเก็บของนะฮะแบบเรานี่ปุ๊บใส่หลังเลย ตามสบายปุ๊บนี่ฮะใส่หลังเลย ปุ๊บใส่หลังเลยไม่ต้องลำบาก ให้มันยากเย็น เก็บของก็นี่ สบายสบาย easy easy ฮะทีนี้ก็เสร็จกับการคราฟกระเป๋าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะมาทีนี้ขั้นตอนต่อไป เราก็จะไปขุดเหมือง นะครับซึ่งในเหมืองค่อนข้างมืดนะครับทั้งใน ทั้งในตัวเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ก็จะมืดแหละนะเพราะฉะนั้นเอ่อ เอ่อคนที่เวลสูงๆหาของมาได้เขาก็จะมีกระเป๋าที่เอาไว้ใส่พวก เอ่อ torch พวกไฟโคมไฟอะไรพวกนี้ในการหาแร่นะครับเพราะในนั้นมันมืดนะครับแล้วก็มอนมี monster ด้วยซึ่งค่อนข้างน่ากลัวนะฮะระวังให้ดีๆด้วยแล้วกันนะโอเคผมจะต้องจุดไฟเข้าไปนะครับเพราะว่าในนั้นมันมืดนะเดี๋ยวผมขอหยิบเอ่อ ก้อนหินกรวด ไปหนึ่งอันนะเพราะว่าเผื่อ เพื่อมันจะแตกนะครับเผื่อ เผื่อเผื่อขวานที่ผมใช้มันหักมันแตกนะ โอเคป่ะ let's go ไปเลยเลย โอ้ผมเกือบลืมสอนไปวิธีการจุดไฟถ้าเกิดไม่เจอเอ่อถ้าเกิดเราไม่เจอพวกไอเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกคบเพลิงไฟอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตการอ่ะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะถ้าเก็บไว้ในกระเป๋านี่คือไฟมันจะหายนะมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมโอเค สมมติอ่ะนี่ผมวางเลยนี่ เออ ถ้าเกิดเราจะจุดไฟเนี่ย ไม่มีอีก แย่จริงๆเลยเราเนี่ย ขออนุญาตสักครู่หาก่อนอ่ะเจอแล้ว อึ๊บ นี่เราจะใช้สองอันนี้ในการจุดไฟแบบเริ่มต้นนะ ผมจะสอนพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะสำหรับเอ่อ ช่วงนี้นะครับเพราะว่า เอาตามตัวผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้บ่อยด้วยนะแต่ก็ถ้าเกิดในอนาคตนะครับผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะเปิดเซิร์ฟเวอร์สำหรับคนไทยแล้วก็ให้คนไทยมาเล่นด้วยกันนะเซิร์ฟเวอร์คนไทยอาจจะมีเก็บ ค่าเซิร์ฟเวอร์เล็กๆน้อยๆถ้าเกิด เออมันจำเป็นจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่จำเป็นผมก็จะปล่อยให้โหลดฟรีเออก็จะไว้เข้าเฟซเล่นฟรีก่อนดูสักพักหนึ่งว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างสักเดือนสองเดือนนะครับเพราะมันใช้จ่ายค่อนข้างแพงนะฮะมันเป็น ต่างชาติเนาะนะแต่มันก็ไม่เกินตัวเท่าไหร่ <coughs> นะครับนี่นี่คือการจุดไฟแบบชนเผ่าแล้วกันโอ้รอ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 ฮอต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  ฮอตฮอตมือติดไฟ อ่านี่คือการจุดไฟเบื้องต้น แบบกระเทาะหินแบบชนเผ่าแหละนะ กระเทาะหินแบบชนเผ่าเข้าใจกันได้ นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราผมรีบเดินเลยกว่ารีบ warp เดินขึ้นไปดีกว่ามันจะได้เร็วนะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปั๊บนี่ warp ขึ้นแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถึงแล้ว อ่า แป๊บเดียวถึงเลย
กดมาแพ้มา
นี่ถึงแล้ว อ่าทีนี้ก็จะเป็นเอ่อ ให้เราทำภารกิจเกี่ยวกับการขุดเหมืองนะครับอ่ะ
ไอ้เล่นมึงกลับมาแล้วเหรอ
ซึ่งภารกิจในการขุดเหมืองก็
ไอ้มีกับใจดิไอ้เหี้ย
นี่นะครับอ่า
ไม่รู้ไม่น่าละพอเลยมา
เข้าเหมืองมานะฮะ จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะฮะ <laughs> roommate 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 เสียงดังนะ roommate เสียงดังผมไม่ได้ว่าอะไรเขา
หยอกไอ้เหี้ยบวกไปเลยมันก็ดีพี่อยู่เลยไอ้เหี้ยเล่น
นะก็ เอ โต อันนี้ก็คือเราเข้าเหมืองมาเพื่อหาแร่นะ
กูก็ตั้งใจทำอยู่นะแบบว่า
อืมหาแร่หาแร่หาแร่ มันก็ต้องวนหาแร่ไปสักพักหนึ่งครับมันจะมีแร่อยู่ตรงนี้อ่านี่ไงเราเจอแร่แล้วก็จะเป็นแร่ทองแดงฮะแร่ทองแดงเป็น charcoal นะซึ่งแร่ charcoal ก็เอาไปเข้าเตาถ่านนะฮะเตาฟืนหรือจุดไฟก็ได้นะฮะ อืมนี่พก charcoal นะเก็บใส่กระเป๋าไปก่อน
เหี้ย
นะ เจอก็เก็บไปเลยฮะ ของดีของดี เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแร่ แร่ทองแดงนะครับ อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยอ่าได้แร่ทองแดงแล้ว อันนี้อันนี้เศษหินธรรมดานี่แร่ทองแดงฮะ โอเคแร่ทองแดงเก็บเข้ากระเป๋าไปปุ๊บปั๊บ ก็จะมีเศษหินหล่นตามทางด้วยอ่ะ หล่นตามตอนการขุดแร่นะครับก็เก็บให้ดีๆนะ
เล่นนะ
นะมันก็จะเป็นแร่เหล็กขุดไปครับขุดไป ถ้าเกิดเราเล่นเอ่อ เซิร์ฟเวอร์ปกติเนี่ย ก็ แนะนำให้ ไปกัน แนะนำให้หาเพื่อนพากันมาขุดแร่นะครับเพราะว่า ในเหมืองเนี่ย ค่อนข้างมืดแล้วก็อันตรายนะครับโอเคพอเราได้แร่เหล็กสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็กลับฮะ ผมไม่อยากอยู่นานมืดมองไม่เห็นนะ โอ้แร่เยอะเหลือเกิน ทางกลับบ้านอยู่ไหนวะ จำทางกลับไม่เจอ อันนี้แหละ โอ้มืดแล้วเหรอ ฮัลโหลมืดเร็วจัง
พยายามเลยสัตว์เอ้ย
เอานะครับนี่ก็จะเป็น เบื้องเบื้องต้นนะฮะ การเล่นใน A Township Tale นะครับก็จะเป็นเบื้องต้นนะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะลองเล่น A Township Tale ก็สามารถลองโหลดมาเล่นดูก่อนได้นะครับว่าสนุกไหมถ้าเกิดไม่สนุกก็ไม่เป็นไรนะฮะเกมนี้น่าจะเหมาะคนที่ชอบเล่นแนว อาร์ พี จี ฟาร์มคงฟาร์มของอะไรพวกนี้มันสนุกนะฮะสนุกถ้าเล่นกับเพื่อนที่สนุกเข้าไปใหญ่นะฮะถ้าเกิดใครสนใจก็ ลองสอบถามผมได้ครับผมก็จะเพียงบอกมีอะไรแนะนำก็แนะนำได้ใต้ลิงก์คลิปชั่นได้เลยนะฮะใต้คอมเมนต์นะถ้าเกิดใครสนใจนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอาจจะทำเป็นซีรีส์ยาวเลยนะครับสำหรับ A Township Tale นะก็จะพาเพื่อนเล่นด้วยนะครับสุดท้ายก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่จ้า